คนเฮานี่ย้านหยังหลายที่สุด มื้อนี้จันสุดาจะมาบอกว่าหนึ่งสาเหตุที่คนเฮานั้นมักย้านหลายที่สุดก็คือเฮามักย้านในสิ่งที่เฮานั้นบ่ฮู้นั่นเองเนาะ ถ้าหากเฮานั้นบ่ฮู้ในเรื่องใดหนึ่งเฮาก็จะมีความย้าน สมมุติถ้าจะว่าโอ้ไปสถานที่นี้มันมืด มันส่องบ่เห็นทางเฮาก็มีความกังวลย้านหยังเฮาบ่เห็นทางมันมืดบ่ว่าจักสิมีสิ่งนั้นสิ่งนี้บ่หรือว่าสิ่งใดที่จะมาเฮ็ดให้เฮารู้สึกหวั่นไหวบ่แปลว่าในเรื่องราวใดก็ตามที่เฮาบ่ฮู้ละเอียดถ่องแท้เฮาจะมีความย้านความกังวล แต่ถ้าเฮาฮู้ละเอียดถ่องแท้แล้วเป็นหยังเฮาจะบ่มีความย้านเฮาจะมีความสบายใจ หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เฮาบ่ฮู้นั้นก็เฮ็ดให้เฮานั้นกังวลและเกิดความย้านได้ฉะนั้นท่านรู้สึกว่ากำลังย้านในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง พยายามไปศึกษาเรียนรู้ในเรื่องนั้นและให้ให้เฮาเข้าใจแล้วเฮาจะเกิดความบ่ย้านนั่นเอง สมมุติบางคนอาจจะย้านตื่นเต้นที่จะมาเว้าต่อหน้าผู้คนหลายๆ หรือจะมาเว้าในทางทางหน้าไมค์นี่ย้อนหยังตัวเองอาจจะบ่ได้มีความฝึกซ้อมในการเว้าอาจจะบ่มีความมั่นใจ และอาจจะบ่ฮู้ทักษะในการเว้าก็เฮ็ดให้เฮาย้าน นั่นแหละ คือเพิ่นบอกว่าญ้อนเฮาบ่ฮู้ละเอียดเฮาบ่เคยชินนั่นเอง ถ้าสิ่งใดที่ว่าเฮาอยากให้เฮาเก่งขึ้นเฮาต้องได้ลองเฮ็ด เปิดใจเรียนรู้ซึมซับเอา และสิ่งนี้จะเฮ็ดให้เฮาเก่งขึ้น หรือแม้แต่บางทีเฮาย้านในเรื่องนั้นเรื่องนี้เฮาบ่ฮู้หรือบางคนนี่เห็นตำรวจนี่ย้านแล้วนั่นเองเนาะแปลว่าอย่างบางทีเรื่องๆในใจอาจจะมีหยังที่เฮาบ่ฮู้บ่เข้าใจ หรือคิดว่าตัวเองมีความผิดอันนั้นอาจจะย้านไปก่อนถ้าเฮาฮู้แล้วมันก็บ่มีหยังสิไปคิดยากนั่นเองเนาะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเพราะว่าหยังถ้าว่าเฮาบ่ฮู้ในเสี่ยงสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นเฮาจะเฮ็ดให้เฮานั้นพลาดโอกาส และจะเฮ็ดให้กลุ่มคนที่บ่ดีนั้นฉวยโอกาสในสิ่งที่เฮาบ่ฮู้ด้วยการมาหาผลประโยชน์จากเฮาสมมุติเนาะคือจันสุดาเองโอ๊ยเฮาจะไปแล่นเฮ็ดหนังเสียหนังสือเฮ็ดในสิ่งนั้นสิ่งนี้สมมุติว่าจะไปเฮ็ดบัตรประจำตัวเอง ถ้าเฮาบ่ฮู้เฮาอาจจะไปจ้างพันในหน้าเบิดหลายนั่นเองเนาะแต่ถ้าเฮาฮู้เป็นหยังเฮาไปเฮ็ดเอง มันก็บ่แพงเสียเงินแสนห้าสิบพันกีบก็ได้บัตรประจำตัวแล้วเนาะบางคนไปเสียบักหลายก็หั้นจังซี้ฉะนั้นแหละญ้อนหยังญ้อนเฮาบ่ฮู้ในเรื่องใดหนึ่งถ้าเฮาอยากมีความรู้ความเข้าใจเฮาต้องไปศึกษาไปสอบถามแม่นอยู่ว่าเฮาแต่ละคนอาจจะบ่เคยเฮ็ดบ่มีประสบการณ์บ่ฮู้มาก่อน แต่อย่าลืมว่าการที่เฮาไปถามคนรู้นั่นก็บ่แม่นเรื่องที่เสียหายก็ลองไปถามเบิ่งเอาข้อมูลเอาไอเดียทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะถ้าเฮารู้แล้วเป็นหยังเฮาก็มีความสบายใจโล่งใจและคนอื่นนั่นก็เอาเปรียบเฮาบ่ได้ฉะนั้นถ้าเฮากำลังย้านในสิ่งใดแปลว่าเฮานั้นบ่เข้าใจในเรื่องนั้นลองไปศึกษาให้ละเอียดเบิ่งซอกหาช่องทางแล้วท่านนั้นจะเห็นโอกาสดีๆอันนี้ก็เป็นข้อคิดหนึ่งที่จันสุดาเนี่ยอยากให้กำลังใจทุกๆคนว่าพยายามเพิ่มพูนความรู้ทักษะหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มันจะช่วยให้หยังช่วยเฮานั้นก้าวไปข้างหน้า และช่วยเฮานั้นบ่มีความหวั่นไหวกังวลใจต่อสิ่งใดจะได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนและขอให้มื้อนี้เป็นมื้อที่ดีที่สุดสำหรับทุกๆท่าน